แจ๊คกี้แต่งงานในโบสถ์ ประมวลภาพงานวิวาห์อดีตพระเอกดัง อบอุ่นชื่นมื่น เจ้าสาวน้ำตาไหลไม่หยุด เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและโรแมนติกสุดๆ จนเจ้าสาวกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยค่ะ เพราะวันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เต๊ะ สัตวัฒน์ เศรษฐกร ควงแฟนสาวสวยแจ็คกี้ แพรวไพลินเศรษฐกร เข้าพิธีมงคลสมรส ที่คริสตจักรที่สอง สามย่าน กรุงเทพมหานคร จัดพิธีการแบบคริสเตียน โดยงานนี้เชิญเพื่อนๆและครอบครัว รวมไปถึงคนสนิทเข้าร่วมงาน ซึ่งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนั้นเปลี่ยนทั้งหมด สาม ชุด แต่ละชุดบอกเลยว่าหรูหราสุดๆ และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ได้นำภาพบรรยากาศงานวิวาห์มาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ สำหรับเต๊ะเป็นนักร้องนักแสดงชาวไทย ที่มีผลงานเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศไทยและไต้หวัน และได้รับเชิญร่วมงานร้องเพลง กงฟูโอยุน ที่ใช้พิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิก สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน เคยเป็นสมาชิกศิลปินกลุ่ม Teenage Grade A และศิลปินเดี่ยวสังกัดค่ายเพลงแกรมมี่ และออกอัลบั้มคู่กับศิลปินไต้หวัน